โอ้ยไม่ได้แกไม่งานไม่การ
ครับ
ได้นะ
ครับสวัสดีพ่อแม่
แย่
เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาจังหันวัดหลวงปู่ครับ
เมา
ช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เห็นมามาจบพบแล้วครับ เขาจะเป็น พระสงฆ์นะครับ วัดป่าแสนสุข นะครับ ปรับภูมิทัศน์นะครับพัฒนาวัดครับทำความสะอาดครับ
หอมเลยเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ
ตอนนี้เรื่องงานยาก
วันนี้ พระคุณเจ้านะครับได้ ทำความสะอาดบริเวณวัดปรับภูมิทัศน์นะครับครับ
จะใครจะไรยืน ไฟขาวให้แก เลยไป
โง โงญาติโยมมาช่วย วันนี้ที่อำเภอนะครับก็จะมีกิจกรรม เกี่ยว เกี่ยวกับวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ มี ที่หลายอย่างด้วยกันนะครับ มี ทางศาสนานะครับ ทำบุญ ใส่บาตรพระสงฆ์นะครับ ถวายเป็นพระราชกุศล พิธี วาง พานพุ่ม เงินพานพุ่มทองนะครับ หลายๆญาติโยมนะครับมา ถวาย ภัตตาหารเช้านะ หลวงปู่สุขยโสธโลกับวัดป่าแสนสุข ครับก่อนที่จะไป ที่อำเภอครับบางท่าน ทำบุญที่วัด ทำบุญที่วัดนะครับบางท่านทำบุญที่วัด จะถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับวันที่ยี่สิบแปดของทุกปีนะครับ หลวงปู่ มีญาติโยมมาทำบุญ ถวาย อาหาร
จ้า พี่ดมสวัสดีจ้าจ้าวันนี้ยายหนีแล้ววันนี้ยายสายหนีไปเอาแก้วสารพัดนึกแล้ว
แม่รอนนะครับมา อืม
ไปแล้วจ้า
มาถวายภัตตาหารเช้า
ไปไปกับพี่วิน ไปแต่ตีห้า
คุณยาย คุณยายใส
อยากได้แก้วสารพัดนึกไปเอาแก้วสารพัดนึกแล้ว
คุณยายใสหนีใช่ไหม โอ้คุณยายนี่
อยู่ชัยภูมิ
พูดน่ะ เออ
ไปตั้งแต่ตีห้า
เมื่อทีเดียว โอ้คุณยายใสนี่
ข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังไปข้างหน้า
คุณยาย คุณยาย
ขวดขวดเอาโยนออกนอกเลยเดี๋ยวเก็บเก็บใส่นั่นเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตกแบบนั่น โยนไว้นอกเดี๋ยวเก็บไปใส่เนี่ย ต้องไปใส่ของไฟเดี๋ยวมันแตกแล้วมันยาก
ครับวัดป่าแสนสุขสันติธรรมครับอำเภอหนองบุญมากครับ วัดที่หลวงปู่สุขยะโสธโรนะครับพระเกจิ พระเกจิ แห่งอำเภอหนองบุญมากนะครับ โปรดญาติโยมนะครับที่มา ขอ พึ่งบารมีนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีญาติโยมนะครับทำ ต้มแกงนะครับทำ อาหารนะครับเพื่อจะถวาย อาหารเช้าหลวงปู่สุขนะครับ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เวียนมาบรรจบครบอีกนะครับในปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เขาแดดเขาอยู่ เขาถ่ายแต่งงาน
ไอ้เก่า
เป็นไม้อะไร
พระสงฆ์นะครับทุกรูปนะครับ ช่วยกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์นะครับ เก็บกวาดลานวัดนะครับ ที่อำเภอก็จะมีกิจกรรมนะครับทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เช่นเดียวกันครับ
ถ้ามันใหญ่ไหม
มีพิธีทางสงฆ์พิธีทางศาสนา ในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในวันพรรษานะครับในปีนี้นะครับ ตามวัดวาอารามต่างๆนะครับหมู่บ้านชุมชนนะครับก็จะมี ทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์นะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ เช่นเมื่อช่วงวันก่อนนะครับก็ได้ผมก็ได้ไปร่วมนะครับ พัฒนาอำเภอนะครับ
ทุกคนก็ได้จักของ
ส่วนราชการนะครับศูนย์ราชการของอำเภอหนองบุญมากครับ
รวมตรงนั้นจักของเลยตัวใหญ่หน่อย
ทุกภาคส่วนนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำความดีนะครับถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทุกท่านนะครับอย่าลืม ติดตามช่องทรงชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ